สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมอยู่กับผมอาเซอูกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นการเล่านะครับผมแล้วก็พูดคุยอนิเมะ Edens Zero ตอนที่ สิบสอง นะครับ คือในคลิปนี้คือผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำดีไหมวะเพราะว่าเนื้อหาในตอนนี้มันน้อยมากเลยเว้ยเออมันน้อยจริงๆอ่ะคือแบบ คือถ้าผมทำจริงๆอ่ะคลิปมันสั้นแน่ๆแต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหายไปไหนก่อนนะคือถึงแม้ว่าคลิปมันจะสั้นเว้ยเนื้อเรื่องมันสั้นจริงนะแต่มันมีอะไรพูดคุยเยอะมากโอเคมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะเอาเนื้อเรื่องก่อนนะเนื้อเรื่องเนี่ยก็ จะกล่าวถึงพวกชิกินั่นแหละนะชิกิเนี่ยใช่ไหมก็ที่พยายามหลบหนีจากดาวคิรุสนะเพราะว่าอสูรในกาลเวลาเนี่ยมันจะมากินดาวดวงนี้แล้วนั่นเองนะ พวกชิกิเนี่ยก็หลบหนีได้เรียกว่าฉิวเฉียดเลยนะ คือเอาง่ายๆว่าดาวคิรุสอ่ะก็เรียกว่าไงโดนอสูรในกาลเวลาเนี่ยกินเวลาไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีอ่ะอืม คือดาวโนมาเนี่ยแค่ห้าสิบปีนะแต่ว่าดาวคิรุสเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ปีเลยเรียกว่านานโคตรๆเลยนะถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีที่ชิกิหนีมาได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยพวกชิกิเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะไปตามหา เอ่อหนึ่งในสี่แสงดาวแห่งจอมมารนะหรือว่าหนึ่งในสี่นะหรือว่าไอ้พวกสี่ลูกน้องซิกกี้ที่เหลืออยู่นั่นแหละเออนะให้ครบสี่คนนั่นเองนะตอนนี้ก็มีสองคนแล้วใช่ไหมก็คือวิทนะที่เป็นคนดูแลยาน Eden Zero แล้วก็มีซิสเตอร์ไอวี่นะ ส่วนอีกสองคนที่เหลือเนี่ยนั่นก็คือวอลคิลี่กับ เฮอร์มิทนะ ซึ่งในตอนท้ายของตอนนี้ก็ไปเจอเฮอร์มิทแล้วนะอยู่ที่ เออ เป็นเหมือนกับเป็นที่ที่หนึ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นอนุสาวรีย์ที่สรรเสริญผู้กล้าที่คอยปกป้องเอ่อจักรวาลคอสมอสเอ้ยจักรวาลซากุระนั่นแหละเออนะขอโทษนะพูดผิดจักรวาลซากุระนะเหมือนกับมันเป็นที่ที่คล้ายๆอนุสาวรีย์ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าไปเจอเฮอร์มิทอยู่ที่นั่นแล้วกันแล้วเหตุการณ์ก็ตัดจบแค่นี้เลยครับผม โอเคครับผมในตอนนี้เนี่ยก็มันจะมีการเรียกว่าเฉลยปมหลายๆปมเลยนะคือปมแรกเลยนะคนที่ทำให้ดาวกิรุสเนี่ยจากดาวแห่งความ เป็นจากดาวแห่งการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นดาวแห่งความชั่วร้ายนะนั่นก็คือแดร็กเคนโจนั่นเองนะแดร็กเคนโจเนี่ยเป็นหนึ่งในหกขุนพลปีศาจแห่งทางช้างเผือกนั่นเองเป็นพวกใหม่นั่นแหละเออเป็นพวกเป็นพวกใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาในตอนนี้ตอนแรกเลยนะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะอาจจะทำคลิปแยกไปหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะเออโอเคเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันเอาง่ายๆแค่นั้นนะครับอ๋อลืมไปนะฉายาของมันคือนักเล่นแร่แปรธาตุแห่งความมืดนะฉายาของไอ้แดร็กเคนโจเนี่ยอืม ส่วนประเด็นที่สองนะโฮมูระโฮมูระเนี่ยใช้ดาบของวาลคิรี่นะวาลคิรี่เนี่ยก็คือหนึ่งในสี่แสงดาวแห่งจอมมารหรือว่าหนึ่งในสี่ลูกน้องซิกกี้นั่นแหละ นะ โฮมูระเนี่ยเป็นศิษย์ของวาลคิรี่นั่นเองนะก็คือ จากคำพูดของโฮมูระนะโฮมูระเนี่ยได้เล่าว่า ตอนแรกก็วาลคิรี่เนี่ยก็ไงฝึกดาบให้โฮมูระนะหลังจากนั้นวาลคิรี่ก็หายตัวไปนั่นเองนะซึ่งตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับอืม ส่วนดาวคิรุส ดาวคิรุสเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วก็กลายมาเป็นดาวแห่งความเหี้ยแล้วก็ป่าเถื่อนสถุน หลังจากที่มันโดนอสูรในกาลเวลาแดกเวลาทิ้งไปนะ ดาวคิรุสเนี่ยก็เรียกว่าไง โดนแดกเวลาไป พันสองร้อย ปีอ่ะซึ่ง พันสองร้อย ปีเนี่ยมันนานกว่าดาวโนมามากๆมันนานจนถึงขั้นว่าทำให้ดาวคิรุสเนี่ยกลับไปสู่ยุคเริ่มแรกเลยผมว่าน่าจะเป็นยุคเริ่มแรกเลยนะมันไม่มันไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นยุคไหนแต่ว่าถ้าให้ผมเดาคือมันมันน่าจะเป็นยุคเริ่มแรกเลยซึ่งเป็นยุคที่แบบว่าเป็นยุคแห่งแบบมีแต่ธรรมชาติน่ะคิดดูอ่ะเป็นยุคที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเยอะคือถ้าผมอิงจากโลกเราจริงๆนะ ในยุคนั้นน่ะคือถ้าเราเคยอ่านแบบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพวกไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืมมันก็จะเป็นยุคที่มีแต่ธรรมชาติธรรมชาติใช่ไหมล่ะ โลกยุคสมัยแบบประมาณร้อยล้านปีก่อนอะไรเนี่ยช่วงร้อยล้านพันล้านปีก่อนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นช่วงแห่งการธรรมชาตินั่นดาวคิรุสก็น่าจะเช่นกันนะครับผม เรียกว่าโดนแดกไปเรียกว่าโอ้โหหนักมากคือแบบอึ้งเลยพันสองร้อยปีนี่คือคือมันสุ่มนะก็อย่างว่าเลยนะอสูรในกาลเวลามันจะกิน ดาวแบบสุ่มๆนั่นเองนะ แล้วไอเฮอร์มิสเนี่ยความสามารถของมันเนี่ยคืออ่านใจได้นะครับผม คือผมอิงจากคำพูดของอาซิสเตอร์ไอวี่นะตอนที่เจอกับเอ่อไอเฮอร์มิสเนี่ยมันนั่งมืออยู่ในอวกาศนะ ซิสเตอร์เนี่ยก็ได้พูดมาว่าอืมเธอเนี่ยกำลังอ่านใจพวกเราอยู่สินะเฮอร์มิสนะผมก็เลยเดาไปว่าเฮอร์มิสเนี่ย สามารถอ่านใจคนอื่นได้นั่นเอง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างนะสำหรับผมก็เรียกว่าเป็นตอนที่แอบ peak อยู่นะมีการเปิดปมนู่ปมนี่ปมนั่นเฉลยปมนู่แล้วก็เปิดปมนี่เรียกว่า เป็นตอนที่เรียกว่า peak อยู่นะ เป็นตอนที่เรียกว่าถ้าพลาดนี่ก็อาจจะดูเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ โอเคครับผมในคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมถ้าชอบก็ subscribe และแชร์ด้วยนะอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์ไปเลยนะ ผมจะไล่อ่านนะถ้าผมอ่านแล้วผมก็จะมากดหัวใจให้อ่ะเออผมอ่านอยู่แล้วเนี่ยแต่ไม่มีคนคอมเมนต์ไงเออมันก็งงเฮาอ่ะนะ ถ้าอยากให้ผมปรับปรุงอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ